ณ บัดนี้ลูกเณรจักแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องความกตัญญูต่อมิตร เพื่อความเพิ่มพูนศรัทธาประดับปัญญาบารมี แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ลูกเณรตั้งใจเข้ามาบวชครั้งนี้ เพื่อเอาบุญไปฝากโยมคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่า อากงอาม่า และเป็นของขวัญให้กับตนเอง โดยการพัฒนาตนเอง ก่อนที่จะเข้ามาบวชเป็นคนที่โมโหง่าย อยากเข้ามาเรียนรู้ธรรมะ และฝึกสมาธิ เพื่อจะได้มีสติ ยับยั้งความโมโหง่ายให้ลดน้อยลง ลูกเณรมาอยู่ที่นี่ได้ทำกิจกรรมที่เอื้อต่อการพัฒนาตัวลูกเณรเป็นอย่างมาก การทำวัดสวดมนต์ทุกเช้าเย็น เป็นช่วงเวลาที่ลูกเณรได้อยู่กับตัวเอง เสียงสวดมนต์ทำให้ลูกเณร ทำให้จิตของลูกเณรสงบเย็น เวลาที่ลูกเณรได้เปล่งเสียงสวดมนต์ จิตจดจ่ออยู่กับตัวหนังสือ ไม่คิดไปถึงเรื่องอื่น เวลานั่งสมาธิ อยู่กับคำภาวนาพุทโธพุทโธ มันโล่งโปร่งเบาทำให้มีความสุข การบวชครั้งนี้ลูกเณรได้ฝึกอุเบกขาและขันติ แต่ยังต้องได้รับการฝึกอีกมากๆ เพราะเวลาโมโหโกรธ มีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ พระอาจารย์ให้ฝึกคำภาวนาว่า โกรธหนอ โมโหหนอ ไม่ได้ดั่งใจหนอ ลูกเณรยังฝึกไม่มากนัก ทำให้ในบางครั้งอดทนไม่ได้ ก็แสดงออกถึงความโกรธ บางครั้งต้องให้พระอาจารย์เตือน หรือเหตุการณ์สงบสักพัก ลูกเณรถึงรู้สึกตัวเอง ลูกเณรรู้ว่าเวลาโกรธทำให้เกิดความทุกข์ การกลับมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับลมหายใจตัวเองมากๆ ทำให้ลูกเณรเข้าใจตัวเอง และเห็นใจเพื่อนมากขึ้น การเข้าใจว่าสถานการณ์ต่างๆ ลูกเณรไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ลูกเณรสามารถเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกได้ ลูกเณรอยากขอกำลังใจจากเพื่อนๆ สามเณร โยมพ่อโยมแม่ รวมถึงพระอาจารย์ทุกๆรูป เพราะลูกเณรก็กำลังสู้กับใจของตนเองอย่างหนัก เพื่อที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น การที่ลูกเณรได้มาอยู่ที่นี่ก็คุ้นเคยกับเพื่อนๆทั้งสิบสองรูป เพราะเพื่อนคือผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ อยู่ด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน ฉันด้วยกัน ทำวัดสวดมนต์ด้วยกัน จำวัดด้วยกัน ทุกรูปได้ช่วยกันผ่านพ้นอุปสรรคและความยากลำบาก ลูกเณรต้องขอขอบคุณเพื่อนทั้งสิบสองรูป บางครั้งในการทำกิจกรรม ลูกเณรอาจจะสื่อสารตรงจนเกินไป ทำให้เพื่อนรู้สึกไม่พอใจ หรือขุ่นเคืองใจดูเหมือนโกรธ แต่จริงๆลูกเณรไม่ได้โกรธเพื่อน แต่สื่อสารไม่เก่ง ลุงเณรอยากขอขอบคุณเพื่อนสามเณร ที่ให้ความช่วยเหลือ และแบ่งปัน ลุงเณรได้เรียนรู้ความสุขจากการมีมิตรดี ความสุขจากการแบ่งปัน ความสุขจากการช่วยเหลือ ถ้าญาติโยมอยากจะมีความสุขเหมือนลุงเณร ลุงเณรจะให้คาถาเพื่อให้มีความสุข เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูด้วย ซึ่งเป็นหลักธรรมสังคหวัตถุสี่คือ ญาติโยมท่องตามลุงเณรนะคะ โอบอ้อมอารี วจีไพเราะ สงเคราะห์ผู้คน วางตนให้พอดี ก่อนที่จะจบขอฝากนิทานให้ญาติโยมได้ฟัง ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ถือกำเนิดเป็นลูกชาวนา เป็นกัลยาณมิตรที่ดีดูแลเกื้อกูลกันกับปูทองที่อาศัยอยู่ในหนองน้ำ ที่ปลายนาของท่านมีกาสองผัวเมียอาศัยอยู่บนต้นตาล กาตัวเมียเห็นลูกในตาของพระโพธิสัตว์มีความแวววาวสวยงาม ก็อยากจะกินจึงออกอุบายแกล้งทำเป็นแพ้ท้อง และให้กาตัวผู้ไปปรนนิบัติเอาใจงูเห่าที่อาศัยอยู่ตรงจอมปลวก เพื่อให้งูเห่าไปกัดชาวนาให้ตาย แล้วตนเองจะได้จิกเอาลูกในตาของชาวนามา กาตัวผู้หาอาหารมาปรนนิบัติงูเห่าเป็นอย่างดี และขอให้งูเห่าช่วย เจ้างูเห่าก็รับปากที่จะช่วย วันหนึ่งเมื่อพระโพธิสัตว์มาถึงทุ่งนา ท่านรีบตรงไปที่หนองน้ำ เพื่อไปหาเจ้าปูทองเพื่อนรักเหมือนเคย ฝ่ายงูเห่าเห็นพระโพธิสัตว์มาถึง ก็เลื้อยเข้าไปกัดอย่างแรง จนพระโพธิสัตว์ล้มลงทันที กาตัวผู้ซึ่งคอยดูอยู่ก็รีบตามมา ตั้งใจจะใช้จะงอยปากจิกลูกในตา แต่ปูทองก็รีบเข้ามาช่วย อากำสองข้างหนีบคอเจ้ากาและงูเห่าไว้ทันที เมื่อตกอยู่ในอันตราย งูจึงถามปูว่า ท่านไม่กินเนื้อกาและงู แต่ทำไมท่านถึงหนีบคอเราไว้ ปูตอบว่าชายคนนี้เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับฉัน และเป็นมิตรที่ดีกับฉันตลอดมา ฉันจึงไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายได้ ปูทองก็บังคับให้งูช่วยไปดูดพิษออกจากร่างกายพระโพธิสัตว์ เมื่อพิษออกหมดแล้วท่านก็สามารถลุกขึ้นยืนได้ตามปกติ ที่ท่านรอดตายในครั้งนี้ ก็เพราะได้ปูที่เป็นมิตรแท้ช่วยชีวิตไว้นั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาพระโพธิสัตว์และปูทอง ยิ่งมีความรักความผูกพันมากยิ่งขึ้น และต่างก็ให้ความสงเคราะห์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอ เราจะเห็นว่าความเป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกันนั้น มีแต่คุณประโยชน์ ความกตัญญูกตเวที ต่อกันย่อมส่งผลให้ผู้ที่เป็นมิตรแท้อยากจะช่วยเหลือสนับสนุน มีความเกื้อกูลกัน โดยไม่ต้องเอ่ยปากขอร้อง เทศนาปริโยสาเนท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ขออานุภาพแห่งพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในสากลโลกจงมาดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีประสงค์สิ่งใดซึ่งประกอบด้วยธรรม ขอความประสงค์นั้นจงพลันสำเร็จทุกประการ ลุงเณรแสดงพระธรรมเทศนากตัญญูกตเวทิกถา มาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ